สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อฝนตกครับ นี่เอิ้นปลาหยังครับปลาหยัง เขาเอิ้นปลาหยังครับนี่ครับ เขาเอิ้นปลาดุก เอ้ย เบิ่งเอาเบิ่งเอาพี่น้อง โอ้ปลากดครับปลากด ปลาเนื้ออ่อนครับ
ปลาเนื้ออ่อนกับปลาเสื่อมนี่
สั่งได้เด้อครับตอนนี้มีอยู่ประมาณ60โลครับ ฟ้าวสั่งสายขายกันเองครับ170 บาท
ขาย180
ค่าไปส่งก็270ครับ อันนี้ครับใหญ่ครับใหญ่ครับครับ เบิ่งเอาพี่น้องเลย ฝากมาเยอะมาหาอยู่หากินเด้อให้นิคมเอ้ย ประกาศเด้อ ฟ้าวมาไผมาท่านกับท่านเด้อตอนนี้ ไม่ใครบ่นะน้อย
ไม่ใคร
เออไม่ใครไม่ใครไม่ใคร ใจจ๋าคัก
เอาตัว
ใจจ๋ามาคักนะใครใครมานะ หลานสาวเพิ่น หลานสาวเพิ่นกินไข่ครับไข่ปลากดครับ นี่ครับอาหารเช้านี้ครับ เช้านี้ได้มาแล้วครับผม
แห้งไหม
เช้าวันที่3กรกฎาคม พุทธศักราช 2563
แกงสามตัว เขาก็กินแล้ว
วันที่ฝนฟ้าตกทั้งคืน ตื่นเช้ามา ปลาเต็มกะละมังครับ
แกงปลากด
แกงปลากดครับ3 ตัวใหญ่ๆครับ
ใส่หน่อไม้ส้ม
ใส่หน่อไม้ส้ม ใส่หน่อไม้ดองด้วยพี่น้อง ตัวบักใหญ่ก็กินก่อนครับ ตัวใหญ่ล่อขายก็มีอยู่ครับ เฝ้าสั่งเลยครับก่อนหาโมงแรง
โลละ180
โลละ180แม่เฒ่าทองมาเด้อแม่เฒ่าทองเด้อ แม่เฒ่าทองจะเฝ้าเบิ่งแล้วเฝ้ามาทันทีเด้อ นะ อย่าไปเปิดเบิ่งตอน3 ทุ่มเด้อ
ไม่ได้กินได้หรอ
บ่ได้กินเด้อ เดี๋ยวค่อยสิเฝ้าลง แชร์ลงไปไล่เด้อครับตอนนี้ลงที่ YouTube ห้องกิ๊กก๊อกครับ ตอนนี้มันกำลังต้องการอยู่ครับ โอเคครับวันนี้ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับ อาหารเช้า ของวันที่3กรกฎาคม 2563 ครับพี่น้อง สวัสดีครับ